นี่นะ ผักอีเลิศ
เนี่ยชิ้นเดียว มันในที่คุงไงเนี่ย
หอมไหมชินุ ผักอีเลิศ
บู หมู
ไป ไป
ได้ที่
ก็วันนี้จะเป็นเขตวัด กองสุมครับ อ๋อไม่ได้แม่น้ำ
นี่วัดกะหนึ่งแล้ว
ชีวุฒ
เอ โอ เอ อาจะได้ตะลุ ลุนได้ตะลุ มันจะได้บันเอียกู
วัดกองสุม
โอ้โหมันจะมีโฮเทลแล้วนะ ถอยขึ้นไม่ยอมแต่นี่นะ
มาได้กว่าก็อาจ้ะ สักวันแล้วเนาะ
ขึ้นไปดูเจดีย์กัน ค่ะชินวุฒิ ไปไหม
ที่ไหนแบบนี้ท่าที่ไหน
อยู่บนดิ ไป
แล้วขึ้นไหนมันขึ้นเนี่ย
ขึ้นดิ
ฮะ
ขึ้นไปดูเจดีย์ครับ
ขึ้นไหวไหม ไหวไหมไหวไหม อุ้ยได้หรือไม่ได้โอ้ได้อยู่เดี๋ยวสั่งนะ ก้าวเดี๋ยวคนใหญ่เดี๋ยว ไป ไปกินหนึ่งเลย เดี๋ยว
แม่ผมไม่อยากจะทิ้งเลย
หมดแรงหรือเปล่า
อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
อ๋อล่อเลยเอาลงไหนน่ะล่อน่ะ
ว้าว
พระธาตุในหุบเขาเลย
เดี๋ยว นั่นเนื้อผมว่าโลกมันเลยก็เล็กเลย
อ่ะ จะถ่ายรูปแล้วใครอยากเข้ากล้องอยู่ตรงนั้นนะ
โอ้โห
มานี่อยู่นี่นี่เห็นเลย เลยทำท่าดิเอาแล้วส่องดิ เลยส่องเลย เดี๋ยวมันจะกลับมาไหม
เดี๋ยวจบค่ะ มาพระเจ้าเลยเออนั่นก็มาเตะ
มันไม่เคย
ไปบ้านที่ว่าอะไร ไปหรอ
พูดสิ พูดทีแล้ว กูรู้นี่นี่
ภาพไหนนะ
บนเลย กว่าจูนับสนาอยู่ดีก็ขี้
โอ้
ไอ้ลูกนี่ จ่อยนะตาเออ แล้วพลาดเลยเนี่ยเป็นนักนี่ พลาดกันลูก โห โค้งกว่าใจจะทน
มันสภาพโลก
เลย
เห็นแล้ว
ไปตู้ต่อยอะลูก
หัวมันแต่
เยอะเหรอ นี่เดี๋ยวลูก
มันอยู่ไหนละขอดูหน่อยสิ
เดี๋ยว
ไอ้เลื่อนเนี่ยเลย แต่ผู้ขายกี่คนอะไร
มาแล้วมาแล้วจะกลับบ้านแล้ว
ผู้ขาย
กูจูเสีย
ผลปอบมันพ่นเข้าไม่กันนะ
เขาได้มันใกล้ขึ้นทำไงใกล้ขึ้น
อันนั้น มันซูมไม่ได้กิติศักดิ์มันถ่ายได้แค่นั้นแหละ
เฮ้ย อ๋อหายช่วยเฮ้ยนะ ไปไหนนะ ช่วยแล้ว
ว่าเลยจะใส่ใส่จบ
จนกำลังมาลดเตะกูนะ
เดี๋ยวมาแล้วเตะไว้ มา
งมา งมา เฮ้ย
เบนี่
จนโบเลยนี่เราจะวิ่งขึ้นจนนี่เราจะวิ่งขึ้น มันบัดจนเราจะจนนะ
แล้วต้องรู้นี่แหละ จีระ em quay coi nè.
นับแหละ
Bukan anak.
เย้
Kita ni hidup lah mana?
สมมติถึงไม่อยากไปเที่ยวเขา ไปสิ ไปอยู่นั่นน่ะ อยู่ที่ อะไรอยู่กับปุรี
จามูเล่
จะโมทาปจายโนจตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง เอาบินอะไร
อาเจมาชอบที่เจอมา
เอาจะไม่หมด
Kamu dah mau ke mana aku? อันนี้ก็ คือไม่ได้ก็บินจากก็อยู่ความ ตัวคืออะไรดิ
ดูโน่
นี่เขาไม่ผิดครับ
ดูแล้วเพื่อนมันเหลียวกันนะ
คำได้
เอาไปออกเยอะออกเยอะลงแล้วนะ ไว้ไหนนั่นแหละ
ก็เลยละป่ะ
เปิ้นก็ปล่อยให้เป็น
ไม่ได้ปลูกค่ะ
กลายเป็นป่า
นี่ปลูกถั่วฮะ
เปิ้นก็ไปเซาะตีผืนไม้กลายเป็นป่าอย่างนั้นเนี่ย
ไม่
พี่ก็
ที่รอป่ะ
เออรับขนาดละ
เขากินกันไหมชิ
ฮะ เอออย่างมูเจ้าต้องกินนะ
ในป่ามันมีอะไรกินเยอะค่ะ
ฮะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ได้
ไม่ใส่อะไรเลยค่ะ
ฮะ มันใส่ปุ๋ยที่ยังเนาะ
ไม่ค่ะในไร่นี่เขาไม่ได้ใส่อะไรค่ะ
มีเรื่องสันนะครับที่เอาเนี่ยมีดงอแล้วก็ ถางหญ้าเนี่ย
อืม
ใช่แรง ใช่แรงมหาศาลด้วยเนาะ
นี่นะ ผักอีเลิศ
เนี่ยชินแต่เดียว มันในที่คุงไงเนี่ย
หอมไหมชินุ ผักอีเลิศ
บู หมู
เปิ้นก็ปล่อยให้เป็น
ไม่ได้ปลูกค่ะ
กลายเป็นป่า
นี่ปลูกถั่วฮะ
เปิ้นก็ไปเซาะตีผืนไม้กลายเป็นป่าอย่างนั้นเนี่ย
ไม่มีเจ้าของ
แต่มันแบบเสียว ตอนตั้งที่มันเป็นผานะวะเนี่ย อันนี้มันยังมี อันนี้ยังพอเสียวอืม
ทางมันไกล เนี่ยหน้าฝนนี่อันตรายอยู่นะ นี่นะเนาะ หอยดอกยางอย่างเย็นก็ต้นอยู่
โกมันปั่นนะเออเนาะ
ที่เปิดอ่ะ
ปั่นเดียว
เปิด ปลามันยังไม่ไปอ่ะ ปลาอนุรักษ์แท้นะ